สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับแจ่วบอง ชาแนล คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีทำสมุนไพร ช่วยเหลือตัวเองต่อต้านโควิดนะครับ มีอะไรครับดูกันนะครับ มีใบมะกรูดนะครับ มีกระชาย มีตะไคร้ มีมะนาว มีข่า มีหัวหอมนะครับ ขั้นแรก ทำกันเลยนะครับ ลงมือทำกันเลย อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้กับแจ่วบอง ชาแนล ด้วยนะครับ ขั้นตอนง่ายๆครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ตะไคร้นะครับ หั่นให้เป็นบ้างๆนะครับ ให้เป็นชิ้นแค่นี้นะครับ เป็นชิ้นแบบนี้นะครับ สัก สามสี่ ชิ้นนะครับ สามสี่หัวนะครับ แบบนี้นะครับ ค่อยๆทำไปทำไปพร้อมกันเลยนะครับ แบบนี้เลย ง่ายๆนะครับ สมุนไพรพื้นบ้านอีสานของเรานะครับ รักษาตัวเองนะครับ ช่วงนี้โควิดนะครับ อันตรายมากนะครับ ถึงแก่ความตายนะครับ เราก็เลยมาทำสมุนไพรช่วยเหลือตัวเองนะครับ
ไม่มีใครช่วยเรา เราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองนะคะ
แบบนี้นะครับ
ก็
ต่อมานะครับ
มีวัสดุ
อันนี้ก็มาใส่ถาดไว้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นขานะครับ แบบนี้นะครับ หั่นออกมาเป็นชิ้นๆแบบนี้ นี้นะครับ แบบนี้เลย สักหัวครับ หามาได้เท่าที่หามาได้นะครับ สมุนไพรพื้นบ้านของอีสานของเรานะครับ หั่นแค่นี้ก็หอมแล้วครับ หั่นไปหมดเลยแบบนี้เลยนะครับ เทใส่ถาดไว้นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยกระชายนะครับ กระชายขาวนะครับ ไม่ต้องทิ้งใส่ไปเลย แบบนี้นะครับ
ไม่ใช่ใช้สูดดมอย่างเดียวนะคะ
หั่นเป็นชิ้นๆ
ทานก็ได้ด้วย
แบบนี้นะครับ หั่นผ่าครึ่งผ่าครึ่งลงไปเลยนะครับ แบบนี้มาทำไปพร้อมๆกันเลย ช่วยเหลือตัวเองไปก่อนนะครับช่วงนี้ครับ แบบนี้นะครับ ตามมาด้วยหัวหอมแดงสักสองสามหัวนะครับ หัวหอมแดง
ออกก่อนนะคะ
ง่ายๆนะครับ ผ่าครึ่งลงไปแบบนี้นะครับ เอาเปลือกมันออกก่อนนะครับ ทำง่ายๆนะครับ แล้วก็ ใบมะกรูดนะครับ ใบมะกรูด แบบนี้นะครับ มะกรูดเด็ดเอาแต่ใบมันนะครับ ลงไปแบบนี้เลยนะครับ
เออเออ
เด็ดลงไปเออเออคืออะไรเออเออเออ
<laughs> น้ำมันต่ำ
นี่นะครับใส่ลงไปเลย
<laughs> ถ้าฉีกจังสีจะหอมนะ
ใส่ลงไปเยอะๆเลยนะครับ ใบมะกรูดนะครับ แบบนี้นะครับแค่นี้ก็หอมแล้วนะครับ
หอม
ใส่ลงไปให้หมดเลยใบมะกรูดอะ ลงไปเลย ตามมาด้วยมะนาวนะครับมะนาวผ่าครึ่งนะครับ มะนาวลูกนึงนะครับผ่าครึ่งลงไปเลย อย่างนี้นะครับ
นะคะ
แบบนี้นะครับ
เราก็เตรียมไว้
เตรียมไว้นะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ตามด้วยหม้อหุงข้าวนะครับ หม้อหุงข้าวมาแล้วก็ ล้างสะอาดแล้วนะครับ เอาไปล้างอีกทีนึงก็ได้นะครับเอาไปล้างอีกทีนึงก่อน ล้างอีกทีนึงนะครับ ล้างให้สะอาดก่อนนะครับ ล้างให้สะอาดก่อน ล้างแบบนี้นะครับล้างให้สะอาดก่อนนะครับ พอเราล้างเสร็จแล้วนะครับ เราก็ เทน้ำสะอาดนะครับน้ำดื่มของเราเทลงไปนะครับ เทลงไปกะว่า ให้ท่วม กับสมุนไพรนะครับ เทลงไปแบบนี้นะครับ โอเคประมาณขวดหนึ่งพอดีนะครับ แล้วก็ เราก็เสียบปลั๊กปิดฝาหม้อนะครับ เสียบปลั๊กไฟเลยปึ๊บ แล้วก็กดลงไปนะครับ แล้วก็ปิดฝาหม้อไว้ พอให้มันเดือดหรือให้มันสุกนะครับ และ แล้ว เราก็ มาตามดูนะครับกะว่าให้มันสุกสัก ยี่สิบหรือสามสิบนาทีนะครับ ค่อยติดตามนะครับ พอเราต้มเสร็จแล้วนะครับ เปิดฝาออกนะครับเปิดฝาออกปุ๊บแล้วก็ผ้าคลุม เลยนะครับ คลุมแบบนี้นะครับคลุมตัวเราแบบนี้ครับแล้วก็ค่อยๆก้มลงไปนะครับสูดหายใจเข้าไปนะครับ ค่อยสูดหายใจเข้าไป แบบนี้นะครับคลุมกับหม้อหุงข้าวเลยนะครับ คลุมแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยค่อยสูดหายใจเข้าไปนะครับ รู้สึกว่าเป็นยังไงครับ
ดีค่ะ โล่งดี
จมูก จมูกโล่งไหมครับ
โล่งค่ะ
นะครับค่อยๆทำแบบนี้ครับ คนที่อยู่ต่างจังหวัดที่หาสมุนไพรง่ายๆ ก็เอามาทำกันนะครับ ช่วยเหลือตัวเองไปก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนถ้าเป็นน้ำก็รับประทานได้นะครับแต่ต้องรอให้มันเย็นก่อนนะครับ
โอ้
ติดตามกันเลยนะครับเป็นยังไงครับ
เหงื่อแตกเลยค่ะ
ครับ ช่วยเหลือได้จริงนะครับ
โล่งปอดดีว่ะ
ติดตามเลยนะครับ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทำตามได้นะครับ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กับแจ่วบอง ชาแนล นะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าก็ติดตามใหม่นะครับว่าผมจะมาแนะนำอะไรนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ